กราบสวัสดีด้วยครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะจ๊ะเข้าสู่ช่อง วี อาร์ วี Channel และเราอยู่กันในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปที่เราจะพามาลงดันบัตรเงินนั่นเองนะครับซึ่งถามว่าทำไมดันนี้น่าสนใจยังไงไปเดี๋ยวเราพาไปดูครับนี่เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมตอนนี้นะครับจะเป็นกิจกรรม Dungeon Fortune หรือว่าใครที่เคยผ่านมาเมื่อประมาณ สอง สาม อัปเดตที่ผ่านมานะครับจะเป็นกิจที่ลงดันแล้วก็ได้ของนั่นเองนะครับซึ่งบัตรเงินตอนนี้มันจะเป็น Gold Tier นะครับผมจะเป็นขั้นทองซึ่ง Gold Tier เนี่ยจะได้เป็นของประมาณนี้นะครับจะมีพระคุมพาราเดียมด้วยนะขายได้นะครับ พี ดับเบิลยู ห้า ดับเบิลยู สาม เจาะขาวครับผมแล้วก็เป็นไบออฟขั้นขาวนะครับมี Soul Stone หนึ่งถึงเจ็ด แต่ไม่มีขั้นสี่นะครับผมแล้วก็จะมี merit ด้วยนะครับผม Extreme Core หกห้าสี่นะครับแล้วก็มีเกิดแล้วก็มีเงิน หนึ่ง สาม และ ห้า เอ็ม นั่นเองนะครับผมสำหรับดันนี้แต่ตอนนี้บัตรเงินนะครับผมมันมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงซึ่งครั้งที่แล้วนะครับผมเราจะได้เป็นคาบาแบทเจ็ดแต่ตอนนี้คาบาแบทเหลือเพียงแค่ห้า เท่านั้นนะครับความน่าสนใจของมันจะอยู่ประมาณนี้แต่ณตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าดันแพงมากนะครับเหตุผลเพราะว่า Chaos Core นะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ดันนี้ครั้งที่แล้วคนสแปมลงกันเยอะมากนะครับตอนนี้ Chaos Core เลยเม็ดละสี่สิบสาม Force Gem คือโคตรแพงปกติเนี่ยอัปเดตที่แล้วนะครับหินเนี่ยมันอยู่เพียงแค่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เท่านั้นอันนี้ขึ้นมาเข้าเท่าตัวนึงเลยนะครับทำให้เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าถ้าราคาเนี้ย แม่งกว่าเวลาไปลงใจเขียวไม่ดีกว่าไหมน่าไม่ใช่นะครับก็คือจริงๆบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะลงเนี่ยได้กำไรหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเงินสักครู่นะครับ ปั๊บ โบะเงินศูนย์ ดัน สามร้อยแต่บอกไว้ก่อนว่าเราจะลงแค่เฉพาะตอนเราตื่นนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะลงได้กี่รอบนะครับตอนนี้ประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ซีเลงและซูลิงเลยครับผม ปั๊บโอเค เดี๋ยวเราจะไม่ต้องเช็ครอบที่เหลือหรอกเพราะว่าเราเตรียมดันมาสามร้อยอยู่แล้วนะครับไปะเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันเลยดีกว่าครับว่าเราได้ของทั้งหมดเท่าไหร่และเราลงไปทั้งหมดกี่รอบนั่นเองครับผมไป ดูกันเลยจ้ะ
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ ที่อยากบอดแต่ก็กลัวแบตเสื่อมใครที่อยากบอดแต่ก็กลัวมือถือพังหรือว่าใครที่อยากบอดแต่ก็ติดโซเชียลซะเหลือเกินปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเพียงแค่คุณมี UgPhone นั่นเองครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่จะช่วยให้คุณฟาร์มได้แบบทั้งวันทั้งคืนแม้ว่ามือถือจะพังแบตหมดหรือว่าเน็ตตัดไปแล้วตัวเกมก็ยังคงบอดให้คุณอยู่นั่นเองที่สำคัญราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราขอแนะนำแพ็ค เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าแต่สเปคมันสูงมากกว่าถึงสามเท่านั่นเองครับบอกเลยว่าดีกว่าและสบายกว่าอย่างมากๆนั่นเองใครที่อยากสบายโหลดเลย UgPhone ผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โห และนี่ก็เก้าโมงแล้วนะครับ ผมก็บอกตรงว่าผมไม่เพิ่งตื่นเลย นี่นะครับผมแล้วเราก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ สามร้อย รอบกับบัตรเงินนั่นเองครับ สิ่งที่เราเห็นก่อนเลย โอ้โห ดูเงิน หกร้อยแปดสิบแปด คูณสองนะ อันนี้คือเงินคูณสองเลยนะ ค่อนข้างที่จะได้เงินเยอะมากๆนั่นเองครับผมป้าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราได้อะไรบ้าง ปัง อืม ค่อนข้างเยอะเลยนะแหวน Happy Birthday เนี่ย <laughs> แหวน Happy Birthday อย่างเยอะนะครับ เมื่อลิตเราได้สามเม็ดนะครับ X Team สี่เราได้มาสองเม็ดนะครับ อืม นอกนั้นก็ rune ได้มาสองอันนะครับ แล้วก็ได้โหคัมภีร์ได้มาหนึ่งอันนี่ถือว่าน้อยนะสำหรับผมในมุมมองผมถือว่าน้อยนะครับผม ใบคิเลตด้วยเป็นไงใบใบใบคิเลตด้วย โอ้ได้ใบคิเลตด้วยว่ะนี่แหละ ลืมไปว่ากิจนี้คือกิจ ใบคิเลต ออกกันตึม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 อ่ะ โอ้ ได้ห้ามาเม็ดหนึ่งแล้วก็ได้หินขาวนะครับผมห้าร้อยสามสิบสองเม็ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปตอนสุดท้ายกันเลยดีครับว่าเราได้ กำไรหรือเปล่านั่นเองครับผมไปดูกันเลยครับ แล้วเราก็คำนวณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาเลย นี่เลยครับผมขึ้นมาแล้วนั่นเองนี่ครับผมได้บัตรเงินสามร้อยรอบเนี่ยเราได้หินแดงสองเม็ดก็คือตกจากมอนนะก็คือน้อยมากๆนั่นเองครับหินขาวเนี่ยเราได้มาทั้งหมดห้าร้อยสามสิบสองรอบเฉลี่ยนะครับตกเม็ดกว่าๆรอบนึงจะตก หนึ่งจุดห้า เม็ดอะไรจะอยู่ช่วงช่วงนี้แต่ไม่ถึงกับสองเม็ดนั่นเองนะครับลูเนตพีเนี่ยได้มาสองนะครับผมอันละเก้าร้อยห้าสิบห้านะครับคัมภีร์ใส่กันแตกนะครับผม ดี วาย ได้มาหนึ่งอันนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม แล้วก็ Soul Stone ห้าเนี่ยได้มาหกอัน Soul Stone เนี่ยคือ คือใช้เกือบๆนี่เดอะแบกได้เลยนะเพราะเราได้มาถึงหกชิ้นอันละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าวันนี้มันเป็นวันแรกนะครับสำหรับการลงดันต่อไปถามว่าราคาลงไหมในมุมมองผมคิดว่าน่าจะลงนะครับน่าจะลงนั่นเองนะครับผมสำหรับ Soul Stone ห้านั่นเองครับสรุปแล้วนะครับผมรายได้หักเข้าตรงภาษีแล้วนะครับเราจะได้ประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบสาม Force Gem นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะค่าดันนะครับผมเงินหนึ่งล้าน เอ แอล แซด นะครับหรือว่าตกประมาณ ดี วาย หนึ่งเม็ดนะครับบวกกับสอง Chaos Core นะครับแต่ Chaos Core ตอนนี้เม็ดละสี่สิบสาม Force Gem นั่นเองโคตรเยอะนะครับตกรอบหนึ่งเนี่ยราคาดันจะอยู่ประมาณหนึ่งร ร้อยยี่สิบแปด Forge Gem นั่นเองครับ สามร้อย รอบ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย Forge Gem ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมว่าเยอะมากๆนั่นเองครับ เงินตอนจบนะครับผมเราจะได้มาประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เอ็ม เลยนะครับผมก็คือหิน ดี วาย เนี่ยตกประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก เม็ดนะครับผมตีเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง Forge Gem นั่นเองครับ สรุปแล้วนะครับผมเราได้กำไรมาทั้งหมดในวันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยห้า Forge Gem นั่นเองครับ เก้าชั่วโมงตัวเบอร์ ถามว่าเยอะไหม ถือว่าเยอะนะ แต่ต้องอธิบายก่อนนะครับผมถ้าเราดูดีๆนะ เงิน Forge Gem ถ้าเราของไปขายนะครับ บวกกับ ค่าดันที่เราเสีย มันจะติดลบกันอยู่เห็นปะแต่นะครับเราจะได้กำไรมาเป็นตัวเงิน เอ แอล แซด ซึ่งเงิน เอ แอล แซด ตอนนี้มัน หาวิธีการที่จะทำเป็น Forge Gem เนี่ยโดยตรงเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เท่ากับว่ากิจเนี้ยเป็นกิจที่เราจะต้องดอง เอ แอล แซด ไปก่อน แล้วพอหมดกิจนี้เราเอา เอ แอล แซด พวกนี้ไปลงดันในช่วงเวลาปกตินะครับ เราก็จะได้ gem คืนมาในตอนนั้นนั่นเองครับ แต่ลงทุกวันเนี่ยถามว่า gem ลดลงไหม gem ลดลงนะนะครับ แต่มันจะได้มาเป็น เอ แอล แซด นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม จากที่เราคำนวณไปหนึ่งเลยนะครับ คือเราไม่ได้คำนวณกับ Cabal Badge ด้วยนะครับ Cabal Badge เนี่ยเราได้มาถึง สามร้อยหก เลยนะ สามร้อยหก ก็ตีเฉลี่ยรอบละห้านี่จะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ได้เลยนะครับสำหรับ Cabal Badge ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ Cabal Badge ซีซั่นสี่มาแล้วนะครับ ปัญหาก็คือมันไม่มี มอไซค์นะครับที่เราสามารถแลก Cabal Badge และไปขายได้แล้วนะครับ นี่ครับคือ Cabal Badge ณตอนนี้ซีซั่นสี่นะครับจะไม่มีของที่เราแลกไปขายได้ ส่วนใหญ่ของที่เราแลกได้เนี่ยจะเป็นของที่ไปแลกเติบโต เท่าที่คำนวณนะครับผมแลกแบบ work work เลยก็คือน่าจะเป็นอันนี้นะครับผม Soul Stone เกรดสี่นะครับหรือจะเป็น Inner Orb Inner Orb นี่คุ้มนะ Inner Orb นี่ขออนุญาตคำนวณแป๊บนะครับ Inner Orb อ่ะมันจะตกเม็ดละประมาณ สิบสี่ Forge Gem เลยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Inner Orb อยู่แล้วนะครับเราเอามาแลกตรงนี้คือคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับตกเม็ดละ สิบสี่ คือเยอะมากนะครับเหตุผลเพราะว่าเห็นปะมันใช้สามมันเม็ดหนึ่งเนี่ยตกประมาณ หนึ่งล้าน Forge Gem ก็คือหินดีวายหนึ่งเม็ดถ้าเรา สี่สิบสอง ไปหารสามนะครับตก Cabal Badge หนึ่งอันเนี่ยจะอยู่ประมาณ สิบสี่ Forge Gem เลยสำหรับใครที่ใช้ Inner Orb ค่อนข้างที่จะดีมากๆนั่นเองนะครับเท่ากับว่าเนี่ยเราเราเนี่ยเราแลกนะครับเราจะได้ Inner Orb มาประมาณ ห้าร้อย เม็ดได้ก็เยอะมากเลยนะถือว่าคุ้มมากๆเลยครับสำหรับ Cabal Badge ใครที่อยากไปแลกแลกได้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่ผมคำนวณอีกอันหนึ่งก็คือ Soul Stone เกรดสี่นะครับ Soul Stone เกรดสี่เนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มเช่นเดียวกันนะครับณตอนนี้นะเอาแบบคุ้มกับมูลค่านะแต่บางคนก็ไปแลก Soul Stone Reset Scroll เพราะว่าอันเนี้ยมันใช้ Forge Gem ค่อนข้างเยอะมันใช้ เก้าพัน ผมว่า Cabal Badge นะตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราแลกไปเพื่อเติบโตตัวละครมากกว่าการที่เราแลกไปขายนั่นเองนะครับก็ถือว่าดีถ้าเรามองในมุมของการเติบโตตัวละครนะครับประมาณนี้เลยสำหรับ Cabal Badge นั่นเองนะครับซีซั่นสี่แล้วเราก็ยังได้ Extreme Core ห้ามาด้วยนะครับอันนี้เราก็ยังไม่ได้คำนวณนะแล้วก็เราก็จะได้ Extreme สี่ด้วยแล้วก็ได้ Merit มาด้วยนั่นเองนะครับ นี่นะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าวันนี้ที่เราคำนวณไปเนี่ยเราเอาไอเศษตัวนี้ไปขายด้วยได้ประมาณแปดสิบกว่า M นะครับก็คือแบกมาได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้แหวนไฮเบอร์เดย์นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับไม่น่าจะมีแล้วใบอันนี้แล้วก็ใบพวกนี้ผมไม่ได้คำนวณด้วยนะผมว่าราคามันถูกนะครับน่าจะ สองสามร้อย gem ได้ถ้าเอาไปขายนะครับก็ประมาณนี้เลยผมไม่ได้คำนวณนั่นเองนะครับผม แต่ของพวกนี้น่าจะขายไม่ได้แหละนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับบัตรเงินสามร้อยรอบในวันนี้นั่นเองครับผมสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปอะไรสามารถพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ผมไปแล้วกราบสวัสดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมได้แต่พอดีด้วยนะครับอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ